คำช่วยにกับでสมองในคนญี่ปุ่นเป็นยังไง ถ้ารู้ว่าคนญี่ปุ่นรู้สึกยังไง น่าจะใช้ง่ายกว่าแค่จำเฉยๆ เวลาใช้にสมองในคนญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ อันนี้ตรงนี้ชี้อยู่ เวลาพูดでรู้สึกว่ามีอะไรอะไร stage อะไรนะ action บน stage ลองดูประโยค ประโยค学校に行きます学校เป็นจุดหมายของคำกริยา行きますก็เลยต้องใส่に学校に行きますแต่学校で勉強しますประโยคนี้学校เป็นไม่ใช่จุดหมาย勉強します学校เป็น stage ของ action 勉強しますเกิดขึ้นก็เลยใส่คำช่วยで学校で勉強しますงั้นทุกคนคิดดูว่าใส่にหรือでอันไหนดี電車乗ります電車เป็นรถไฟ乗りますคือขึ้นขึ้นรถไฟประโยคนี้電車เป็นจุดหมายคำกริยาขึ้นก็เลยต้องใส่に電車に乗りますแต่電車本を読みます本を読みますคืออ่านหนังสืออันนี้電車เป็นไม่ใช่จุดหมายอ่านหนังสือเป็น stage คือ action อ่านหนังสือก็เลยใส่で電車で本を読みますต่อไป駅友達会います駅คือสถานีรถไฟ友達คือเพื่อน会いますคือเจอพบคือเจอเพื่อนที่สถานีอันนี้นักเรียนหลายคนพูดว่า駅に会いますอันนี้ผิด駅เป็นไม่ใช่จุดหมายของคำกริยา会います駅เป็นที่เกิดขึ้น action 会いますเจอจุดหมายคือเพื่อนก็เลยอันนี้ถูกว่า駅で友達に会いますต่อไปยากนิดหน่อย สองประโยค อันไหนก็คำกริยาเป็นあります先生のうちひゃくまん円があります。うちคือบ้านひゃくまん円หนึ่งล้านเยนมีหนึ่งล้านเยนที่บ้าน先生ที่สองคือ公園公園คือสวนสาธารณะコンサートがありますมีคอนเสิร์ตมีหนึ่งล้านเยนไม่มีเครื่องไหวไม่มี action แค่เยอะเฉยๆประโยคนี้คนญี่ปุ่นจะรู้สึกว่าชี้บ้านก็เลยใส่คำช่วยนี้先生のうちにひゃくまん円があります。先生のうちにひゃくまん円があります。แต่ว่า公園コンサートがあります。コンサートがあります。มีคอนเสิร์ตรู้สึกว่ามีเครื่องไหวมี action 公園เป็นรู้สึกว่ามี stage ที่คอนเสิร์ตเกิดขึ้นก็เลยถ้าประโยคนี้ต้องใส่で公園でコンサートがあります。ถ้าอ่านหนังสือไวยากรณ์น่าจะเขียนว่าありますถ้ามีความหมายมีอยู่ต้องใส่สถานที่นี้แต่ถ้ามีอะไรอะไรอีเวนต์คอนเสิร์ตโอมาซึริเทศกาลเป็นแบบนี้ต้องใส่でอธิบายแบบนี้ทำไมแยกกันอันนี้เพราะว่าคนญี่ปุ่นรู้สึกเครื่องไหวต่อไป電車学校行きます電車คือรถไฟอันนี้คือไปโรงเรียนโดยรถไฟถ้าดูรูปน่าจะตอบได้คำกริยาเป็น行きます行きますจุดหมายว่าอะไรเป็น学校ก็เลย学校に行きますแต่ว่า電車รถไฟไม่ใช่จุดหมาย行きますไปอันนี้รู้สึกว่าอยู่ข้างบนรถไฟและไปจุดหมาย学校ก็เลย電車で学校に行きますอันนี้ก็ถ้าอ่านหนังสือไวยากรณ์น่าจะเขียนว่าเวลาพูดเกี่ยวกับวิธีต้องใช้คำช่วยでทำไมต้องใช้でเพราะว่า image เป็นแบบนี้อะไรอะไร action บนอันนี้ วิธีอื่นก็เหมือนกัน เช่น鉛筆で名前を書きます。鉛筆คือดินสอ名前を書きますเขียนชื่อ เขียนชื่อด้วยดินสอนี่ก็เดรู้สึกว่าเป็น image แบบนี้ เขียนชื่อนะอยู่อยู่บนดินสอและทำ action ได้鉛筆に名前を書きますก็มี แต่ว่าอันนี้ความหมายไม่เหมือนกัน ถ้าใช้นี้รู้สึกว่าจุดหมายคำกริยา ก็เลย อันนี้ดินสอของผม ไม่ใช่คนอื่นเขียนชื่อดีกว่า鉛筆に名前を書きますเวลาคำช่วยที่จากหนึ่งคนถึงคนที่สองนี่ก็ใช้คำช่วยนี้ เช่นプレゼントをあげますให้ของขวัญจุดหมายคือ子供เด็กก็เลย子供にプレゼントをあげます電話をかけますโทรหา彼女彼女คือแฟน彼女に電話をかけますถ้าแบบนี้คิดยังไงครับ彼女と電話話します話しますคือพูด電話เป็นไม่ใช่จุดหมายจุดหมายคือแฟนก็เลยอันนี้電話で話しますคำกริยาพูดขึ้นขึ้นบนโทรศัพท์รู้สึกแบบนี้พูดเกี่ยวกับเวลาก็ใช้นี้แต่ต้องระวังว่าบางครั้งใส่นี้บางครั้งไม่ใส่นี้เคยเรียนหรือเปล่าครับอันนี้เมื่อไรใส่นี้เมื่อไรไม่ใส่นี้ต้องคิดว่า image ของคำช่วยนี้อันนี้ตรงนี้รู้สึกแบบนี้ก็เลยไม่ใช้กับเวลาที่ไม่ชัดเจนคือยังไงเช่นはちじに起きますตื่นแปดโมงはちじคือเวลาที่ตรงตรงชัดเจนก็เลยใส่นี้はちじに起きます夏休みに日本に行きます夏休みวันหยุดฤดูร้อนอันนี้ใส่นี้รู้สึกว่าตอนนี้ต้องไปโรงเรียนต้องไปทำงานทุกวันไปญี่ปุ่นไม่ได้แต่ถ้าวันหยุดแล้วไปญี่ปุ่นรู้สึกว่าเจวันหยุดฤดูร้อน ก็เลยใส่นี้夏休みに日本に行きますแต่ว่า今日行きますอันนี้ไม่ใส่นี้今日に行きますผิดทำไมไม่ใส่เพราะว่าคำ今日เป็นคนญี่ปุ่นรู้สึกว่าไม่ใช่ชัดเจนจริงๆคือวันนี้วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดคือ今日วันนี้แต่ถ้าพรุ่งนี้แล้ว今日เป็นวันที่สิบสองวันที่สิบเอ็ดคือเมื่อวาน昨日แล้วไม่ใช่今日แล้วคนญี่ปุ่นรู้สึกว่าคำเวลาแบบนี้ไม่ใช่คำที่ชัดเจนก็เลยไม่ใช่แค่今日เช่น来月เดือนหน้า今週อาทิตย์นี้แบบนี้ก็ไม่ใช่หรือว่าคำแบบ毎日勉強します毎日ทุกวันเรียนทุกวัน毎日勉強しますไม่ใช่毎日に勉強しますอันนี้คือ毎日เป็นยาวๆและขึ้นขึ้นหลายครั้งวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ขึ้นขึ้นรู้สึกว่านะไม่ใช่ไม่ตรงกับ image นี้ก็เลยอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วถ้าอ่านหนังสือน่าจะเขียนว่าเกี่ยวกับโยบิอันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้日曜日映画を見ます日曜日คือวันอาทิตย์映画を見ますคือดูหนังอีกหนึ่งประโยคว่า日曜日に映画を見ますอ๋อ曜日ใส่นี้ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันนี้เหมือนกันจริงๆแล้วไม่เหมือนนิดหน่อยคือถ้าไม่มีนี้รู้สึกว่าไม่ได้ชี้ถ้าอันนี้รู้สึกว่าเช่นเป็นแบบนี้อ๋อวันอาทิตย์วันหยุดทำอะไรดีอืมไม่มีอะไรทำงั้นไปดูหนังดีกว่าวันอาทิตย์ไปดูหนัง日曜日映画を見ますรู้สึกแบบนี้แต่ว่า日曜日に映画を見ますถ้าพูดแบบนี้รู้สึกว่าวันอาทิตย์ <laughs> เป็นยังไงเช่นอ่าผมอยากดูเรื่องนี้อยากดูมากๆแต่วันผมทำงานวันธรรมดาไปไม่ได้แต่ว่าวันอาทิตย์หยุดไม่ต้องทำงานวันอาทิตย์ไปดูนั้น <laughs> รู้สึกเป็นแบบนี้ แล้วเป็นยังไงครับ にกับでจำยากมากๆนี่วิธีหนึ่งอธิบายจุดหมายวิธีสอนชี้สถานที่มีอยู่ วิธีสามแบบแบบนี้ยากมาก แต่ว่ามีนี่ในอนิเมะความหมายเวลาพูดในสมองคนญี่ปุ่นจะมี image มีความหมาย สุดท้ายจะให้ดูประโยคที่วันนี้เรียน ลองคิดดูว่าใส่にหรือでถ้าลืมแล้วก็นึกถึง image ใส่อะไรดีนะถ้าถ้าไม่ได้เลยก็ดูวิดีโออีกครั้งนะครับ มีคำตอบ